หลากหลายหน่วยงานจัดค่ะ เช่นที่กระทรวงศึกษาธิการพร้อมกับหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงทั่วประเทศค่ะ ก็เชิญชวนผู้ปกครองนะคะ พาน้องๆหนูๆไปร่วมงานกันได้นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงศึกษาธิการร่วมฉลองวันเด็กปีนี้ค่ะ โดยมอบของขวัญวันเด็ก มุ่งหวังให้เยาวชนเติบโตอย่างมีคุณภาพ เข้าถึงประสบการณ์อันดีผ่านกิจกรรมที่หลากหลายจากทุกหน่วยงานในสังกัด ในกำกับ และหน่วยงานระดับจังหวัดทั่วประเทศ เตรียมกิจกรรมไว้ให้กับเด็กๆมากมาย ประกอบด้วยกิจกรรมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี เด็กเยาวชน ชมท้องฟ้าจำลอง ฟรี สี่ วันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสอง มกราคมนี้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฝึกอาชีพระยะสั้น เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่สนใจ ได้เรียนรู้ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว มีกิจกรรมการท่องโลกการเรียนรู้เสมือนจริง โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา รวมทั้งการจัดคาราวานมอบของขวัญให้กับเด็กด้อยโอกาส เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด จังหวัดละ สองหมื่น คนค่ะ ขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ พาบุตรหลานมาเที่ยวงานวันเด็ก ในงานของกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการได้ ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ ซึ่งก็จะทำให้น้องๆได้รับประสบการณ์ความสนุกสนาน ได้รับความรู้แถมได้รับของรางวัลอีกมากมายกลับบ้านด้วยค่ะ กระทรวงแรงงานเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีที่เชิญชวนเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ เชิญน้องๆหนูๆไปร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ตื่นตาตื่นใจกับหุ่นยนต์ ฝึกอาชีพ ร่วมสนุกกับเกมและกิจกรรมแจกของรางวัลสุดพิเศษมากมายค่ะ สำหรับปีนี้กระทรวงแรงงานยังร่วมกับสมาคมแม่บ้านกระทรวงแรงงาน สถานประกอบการภาคเอกชน จัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติ ที่ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงเช้าค่ะ งานจัดที่โถงชั้นล่างของอาคารกระทรวงแรงงาน ซึ่งก็เปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชนได้ร่วมสนุกสร้างสรรค์ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆผ่านบูธกิจกรรมมากมาย เชิญชวนนะคะ ไปที่กระทรวงแรงงานได้เลย อยู่ตรงดินแดงนี่เองค่ะ ทางด้านของพันเอกประเสริฐสิงห์ขอนเขียวรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นผู้รับมอบอุปกรณ์การเรียนของขวัญของเล่น ขนมและเครื่องดื่ม โดยการสนับสนุนจากมูลนิธิสว่างคีรีธรรม บริษัทใจแอนร็อก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จำกัด ห้างบิ๊กซีสาขาเลย ห้างบิ๊กกิม บริษัทจอเจริญมาร์เก็ตติ้งจำกัด และบริษัทเมืองเลยบิ๊กโฮมจำกัด สนับสนุนในกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ค่ะ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ก็ขอเชิญชวนน้องๆและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ จัดที่สโมสรค่ายศรีสองรัก เริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป มีกิจกรรมการจัดแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารให้น้องๆได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด มีกิจกรรมการแสดงทักษะขีดความสามารถทางทหารในการช่วยเหลือประชาชน การส่งเสริมการเรียนรู้โลกกว้าง ฐานกิจกรรมผจญภัยต่างๆ กิจกรรมนันทนาการจากหลากหลายหน่วยงานพันธมิตรที่เข้าร่วมการจัดงาน การแสดงบนเวทีพร้อมทั้งบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน ลุ้นรับของรางวัลใหญ่ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปร่วมสนุกกันได้ค่ะ